วันนี้จะทำหมูยอกิน วันหยุด ตื่นตั้งแต่ตีห้า เอาละ จะให้ดูส่วนผสมมันมีอะไรมั่ง อันนี้มันแบบมั่วนะ เคยทำครั้งแรกสองสามครั้งมันก็โอเค ก็เลยเอาตัวนี้เป็นสูตร <coughs> วัตถุดิบมันก็มี นี่น้ำแข็ง มันจะเป็นน้ำแข็งยูนิตก้อนๆเราก็มาทุบๆๆตีๆให้มันแตกเป็นก้อนเล็กๆหน่อยแล้วก็ใส่น้ำเย็นเข้าไปเป็นน้ำเย็น ซีอิ๊วขาว เราเราทำนี่หมูมันหนึ่งกิโลนะ หมูบด หนึ่งกิโลก็ เล่นในเนี่ยไปเลย จริงๆจะใส่เยอะๆถ้าเกิด <coughs> พูดถึงอะ แต่ตอนนี้เราจะเอาคร่าวๆก่อนนะ เดี๋ยวพอใกล้ๆเวลาที่เราจะเอาไปห่อแล้วนึ่งเนี่ยเราจะลองมาชิมอีกทีเอามาผัดในกระทะชิมดู อันนี้จะใส่ประมาณสองช้อนโต๊ะ นิดหน่อยเกินๆน่ะแต่ไม่ถึงสามนะกลัวมันเค็ม เพราะว่าถ้าเราใส่สองช้อนโต๊ะใส่เกลือในประมาณสักหนึ่งช้อนชา อันนี้คือเกลือนะหนึ่งช้อนชาอันนี้ตอนนี้มันเป็นรสดีนะ รสดีเนี่ยอัดเข้าไปเลยช้อนกินข้าวเรานี่แหละหนึ่งช้อนโต๊ะน้ำตาลทรายก็หนึ่งช้อนโต๊ะ ตัวนี้มันคือผงฟูนะ ด็อกเตอร์โอ๊ตเกอร์เนี่ยใส่ไปเลยหนึ่งช้อนชาแล้วก็พริกไทย จริงๆจะใช้พริกไทยดำมามาปั่นแต่เวลาที่เราห่อแล้วเวลาหั่นมันเป็นจุดๆด่างๆอ่ะ เลยใช้พริกไทยขาวป่นแล้วก็เนี่ย ขาดไม่ได้เลยแป้งข้าวโพด เคยเห็นบางคนเขาทำเขาบอกแป้งอะไรก็ได้อะไรเพราะว่าแป้งข้าวโพดดีที่สุดเลยเพราะมันนุ่มแล้วมันนวลนุ่ม อันเนี้ยจะใส่สองช้อนถึงสามช้อนโต๊ะ ทำไมถึงใส่สองถึงสามถ้าพูดถึงว่าหมูบดของเรามันมีมันเยอะเงี้ยเราใส่ไปสอง สองช้อนโต๊ะเพราะว่ามันหมูมันทำให้นุ่มแต่บางทีเราซื้อหมูบดมามันมันไม่เยอะ ใส่ไปสาม แต่วันนี้เราจะใส่สาม เพราะที่เราดูหมูนะมันมันน้อยเห็นนะเนี่ยไอ้จุดขาวๆเนี่ย มันมันน้อย อ่านะ คร่าวๆเลยนะ แล้วเราจะใส่ส่วนผสมทุกอย่างเนี่ยลงไปในนี้แล้วก็ใช้ใส่ถุง ใส่ถุงมืออย่างนี้นะเห็นนะถุงมือ คลุกคลุกคลุกมันก่อน คลุกมันและเราจะเอาไปปั่น น้ำแข็งเนี่ยเราจะไม่ใส่ตอนที่เราคลุกเราจะใส่ตอนที่เราปั่นในเครื่อง นะไล่อีกทีหนึ่ง แป้งข้าวโพดสำหรับ หมูหนึ่งกิโลหมูบดหนึ่งกิโล วันนี้จะใส่สามช้อนโต๊ะ เพราะว่าหมูมันมีมันน้อย นี่สูตรของเราวันนี้จะสามช้อนโต๊ะ พริกไทยหนึ่งช้อนโต๊ะ ผงฟูนี่หนึ่งช้อนชาเลย ปั่นไปไงเดี๋ยวมันก็ฟู ไม่ใส่มันก็ฟู ไม่รู้มันเป็นเพราะอะไร แต่วันนี้ใส่หนึ่งช้อนชานะ น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะ รสดีหนึ่งช้อนโต๊ะ เกลือหนึ่งช้อนชา ซีอิ๊วขาว สองช้อนโต๊ะ เอาละ ง่ายๆนะ เดี๋ยวมาดูกันว่า หน้าตามันจะเป็นยังไง